あなたの手元に届く。いっつも熱い。
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วพี่พล JoTheTV นะครับวันนี้พี่จะมาจะแจกโค๊ดนะครับผมอืมถ้าแบบว่าพี่จะมาแจกโค๊ดนะทุกคนก็คือโค้ดแบบนี้คือแบบเป็นโค้ดที่แบบว่าอันนี้คือแบบมันสามารถใส่ได้นะครับทุกคนดูดูพี่พี่แบบกดเนี่ยอันนี้คือใส่ได้เลยทุกคนดูอันนี้โค้ดแบบว่าเอ่อบัตรป้องกันดาวนะครับก็คือสุ่มหรือว่าแบบสุ่มคูปองหรือว่าโค้ดแบบรายล่าสุดเนี่ยทุกคนลองเอาไปใส่ได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับ ไอ ดีเก่าสามสิบวันหรือว่าผู้เล่นใหม่สมัครก่อนหรือว่าแบบ แบบคือโค้ดมันเป็นโค้ดฟรีอะครับทุกคนเอาไปใส่ได้สามารถเอาเว็บนี้ไปใส่ได้ <coughs> เลยแล้วครับผมก็คือใหม่ล่าสุดหรือว่าอะไรเนี่ยโค้ดสำหรับผู้เล่นใหม่สร้างไม่เกินสิบวันใส่ได้วันที่อ่าได้อย่างคือทุกคนลองเอาไปใส่ได้เลยนะครับเพื่อนๆเอาไปใส่ได้เลยนะครับเพื่อโค้ดนี้ใส่ได้โค้ดนั้นใส่ไม่ได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับก่อนที่จะไปดูนะครับผมวันนี้โค้ดนะครับคืออันนี้คือก่อนที่เราจะเข้าไปใส่โค้ดนะครับเราก็มาที่ตรงนี้นะครับพอเข้ามาตรงนี้ตรงนี้นะครับผมก็คือวิธีใส่โค้ดนะครับผมก็กดกลับไปที่นี่เลยนะครับผมก็คือหน้ากิจกรรมนะครับไปกดที่หน้ากิจกรรมเลยพอหน้ากิจกรรมแล้วใช่ไหมพอการกิจกรรมแล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับก็คืออ่า <coughs> นี่นะฮะแลกไอเทมนะครับผมก็คือเราก็กดไปที่จดหมายตรงนี้นะครับแลกไอเทมพอแลกไอเทมเสร็จแล้วก็คลิกไปเลยพอคลิกไปเลยนะครับผมก็เอ่อนี่เลยนะฮะบอกได้เลยนี่ก็พอนำโค้ดใส่ไปแล้วก็กรอกใส่นี่เลยนะครับผมนี่นะฮะอันนี้คืออันนี้ตัวแทนเฉยๆบางคนใส่ไม่รู้เรื่องบางคนน้องๆน้องๆอ่าน้องๆหนูๆบางคนแบบว่าเพื่อนๆเอาไปน้องๆไม่ใช่เพื่อนๆน้องๆนะเพื่อนๆนะคะทุกคนบางคนเขาใส่ไม่ได้เขาใส่ไม่เป็นนะครับผมก็มันก็จะมีจดหมายแบบนี้นะครับผมนะฮะใครสำหรับใครที่เล่น Rov นะครับผมก็คือ อ่าเล่นใน พี ซี หรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะมีโปรแกรมเนี้ยคือแนะนำเลยไม่เขาไม่ได้เป็นสปอนนะครับแต่ว่าเออจะบอกว่าเออแนะนำโปรแกรมนี้ได้เลยนะครับเอาไปเล่นแล้วก็เอาไปตั้งค่าได้เลยใน พี ซี นะครับนั่นเองนะฮะ
午後の静けさは奇跡を育むのにぴったりね。